โอ้อีสัต <laughs> โอ้ โอ้คันสามร้อยเอาอยู่แล้วครับผม เนี่ย ส่งนะครับส่ง โอ้อีสัต <laughs> โอ้ <laughs> ไอ สองพี่ คันไหนก็ได้พี่คันนี้ก็ได้เอา ขอบคุณครับ
พี่ที่ถ่ายลง TikTok ปะเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้เจอตัวแล้ว
ฮะ
เจอตัวแล้วติดตามพี่อยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ หุ้ยมุดอะไรวะเนี่ย อืม
ผมติดตามทั้ง TikTok
โหมุดอะไรไม่รู้
ทั้ง YouTube เลย
เห็นนะ
พี่ชายอะไรอ๋อไอเนี่ยไอ้น้ำจิ้มสุกี้นะ
อือหือติดอะไรวะเนี่ย
ผมบอกพี่ผมอยู่เลยบอกใช่พี่คนนั้นแน่เลย
ฮะ
ผมบอกว่าใช่พี่คนนั้นแน่ผมติดตามอยู่
อ้าว โอ้ติดอะไรไม่รู้ อืมหายมัน ยังอยู่ยังอยู่ ไม่รู้ ชนอะไร
น้ำจิ้มสุกี้พี่สุดยอดเลย ผมเฟี้ยงกันตั้งนานเนี่ย
ฮะ
นั่งเฟี้ยงกันตั้งนาน
เนาะ
ไม่มีดึง
อ่ามีสายอยู่
เอาอันนี้ก็ได้พี่
อันนี้อันนี้น่าจะติดแล้วพี่ อันนี้ไม่รู้ติดอะไรแต่ปลาก็ยังค้างอยู่นะน่ะ เออ นี่มา โอ้
ผมส่งมาคุณเข้าไปครับต่อที่ใน TikTok
เอาเหรอ ขอบคุณครับผมโอ้โห ไซส์ได้อยู่
โอ้ยผมนั่งกันตั้งนานผมไม่ได้เยอะเลย
ฮะ <laughs> เฮ้ยขอบคุณมากพี่ครับผมโอ้ย
แต่หัวเชื้อไม่กินเลยโอ้โหมาเล่นตุกกี้แป๊บเดียว
อืม เข้ามุมปากเลยนะ
ปั้นตามที่ปั้นตามที่พี่สอนเลยอ่ะ
ครับก็ปั้นกลมๆอะไรพี่
ปั้นกลมๆ
ครับ เบ็ดใช้ก็ไม่ไม่ใหญ่มากนะประมาณนี้ พี่ใช้ใหญ่ไหม
เท่ากัน
อ่า โอ้แรงดีจริง บางที ขอเบ็ดใหญ่ๆมันมันระแวงไงปลาในคลองอ่ะ